ก็ว่าสกปรก
ตอนนี้ได้เวลา
แบ่งกันหลก
นะครับ
หยิบออก
อาหารเย็นแล้ว
ลงดิจะถ่ายรูป
ได้เวลาอาหารเย็นแล้วครับตอนนี้ก็
ให้มันสวยๆด้วย
วันนี้มีจิ้มจุ่มนะครับ จิ้มจุ่ม ง่ายๆกับครอบครัวนะ
เรายังไม่ได้เอาน้ำจิ้มเลย No L แม่บอก ไม่ใช่ no L มันไม่มีที่ซื้อ มาหรือไม่มีกิน
ไม่รู้ร้านของมีป่ะ ไม่ต้องซื้อเข้ามาไม่ได้หรอกนะ
เมนูอาหารเย็นแล้วครับวันนี้
เดี๋ยวก่อนยังไม่สวยให้มันก็สวยก่อน
ช่วงเย็นอากาศก็จะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศเย็นเนาะ ที่นี่ลานกลางเต็นท์ นะครับ จุดกลางเต็นท์ลำตะคองนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นะครับ บรรยากาศยามเย็นเนาะ
เอาวาง นี่ไงช้อน
ก็จะมีทั้ง รถแคมปิ้งนะครับ รถ camping car นะครับ camper van นะครับแล้วก็ ด้านหลัง ด้านหลังก็มีนะครับ
ถ่ายไม่สวยไม่พอ
ด้านหลังก็มีเต็นท์ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับ แสงเริ่มน้อยลง เดี๋ยวก็จะติดไฟนะครับ ติดไฟที่ จุดกลางเต็นท์ของเรานะครับ
น้ำจิ้ม
ว่าน้องคิมกินเล่นหมดแน่เลย